สวัสดีครับ หลังจากที่ปล่อย iOS สิบหกจุดสี่ Beta มาทั้งหมด สี่ เวอร์ชัน วันนี้ Apple ก็ปล่อย iOS สิบหกจุดสี่ RC หรือที่ย่อมาจาก Release Candidate ที่เป็น Beta สุดท้ายมาให้อัปเดตกันแล้วครับ สำหรับ iOS สิบหกจุดสี่ รองรับ iPhone ในรุ่นต่างๆ ที่แสดงอยู่บนหน้าจอตอนนี้เลยครับ เพื่อนๆ สามารถดูรีวิว iOS สิบหกจุดสี่ RC มีอะไรใหม่แก้ไขบั๊กอะไรบ้าง ได้จากลิงก์วิดีโอท้ายคลิปนี้และในคำอธิบายใต้คลิปได้ครับ การอัปเดตใหม่ล่าสุดนี้เมื่อเทียบกับ iOS สิบหกจุดสี่ Beta สี่ ผลลัพธ์การทดสอบความเร็วและแบตเตอรี่จะดีขึ้นหรือไม่ เวอร์ชันนี้จะเป็นยังไงไปชมกันเลยครับ เราไปเริ่มกันที่การทดสอบความเร็วด้วยแอป Geekbench หก ผลลัพธ์ที่ได้ iOS สิบหกจุดสี่ RC บน iPhone เท็น ทำความเร็วในส่วนของ CPU Single Core ลดลงพอประมาณ ส่วน Multi Core ลดลงพอสมควรเลยครับ เราไปดูผลการทดสอบ จี พี ยู กันบ้าง ผลลัพธ์ที่ได้ความเร็วในการประมวลผลด้านกราฟิก ลดลงพอสมควร และเป็นการลดลงอย่างต่อเนื่องครับ จากความเร็วเราไปทดสอบแบตเตอรี่กันต่อ การอัปเดตครั้งนี้มีเซอร์ไพรส์ครั้งใหญ่ แบบต้องร้องว้าวกันเลยครับ สำหรับการทดสอบการใช้พลังงานแบตเตอรี่ จะวัดด้วยการจับเวลาต่อเนื่อง หนึ่ง ชั่วโมง ดูว่าแบตเตอรี่ลดลงไปมากน้อยแค่ไหน เริ่มต้นที่ระดับแบตเตอรี่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เท่ากัน สุขภาพแบตเตอรี่เท่ากัน ในวิดีโอนี้จะเร่งความเร็วในการเล่นนะครับ เพื่อให้วิดีโอสั้นและกระชับ จนถึงผลลัพธ์ที่ได้ไปชมกันเลยครับ ในการทดสอบแบตเตอรี่นี้จะใช้วิธีการวัดต่างจากเครื่องในรุ่นอื่นๆนะครับ เพราะ iPhone เท็น ใช้จอภาพแบบ โอ แอล อี ดี ถ้าเปิดให้หน้าจอแสดงผลแบบเดิมค้างไว้นานๆ อาจจะทำให้เกิดอาการจอเบิร์น หรือมีภาพตกค้างบนหน้าจอได้ครับ ดังนั้นจะใช้วิธีจับเวลาการเปิดคลิปวิดีโอ หนึ่ง ชั่วโมงแทนนะครับ เพราะภาพวิดีโอมีการเคลื่อนไหวตลอดเวลา สำหรับการตั้งความสว่างและระดับเสียง จะตั้งของระบบเอาไว้ครึ่งหนึ่งเท่ากันครับ และสำหรับแอป วี แอล ซี ที่ใช้ในการเปิดวิดีโอ ก็จะตั้งระดับเสียงเอาไว้ที่ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนค่าความสว่าง ค่าสีต่างๆ จะใช้ตามค่าเริ่มต้นของแอปโดยไม่เปลี่ยนแปลงครับ จากนั้นเปิดแอปจับเวลาถอยหลังแล้วให้หยุดเล่นโดยอัตโนมัติ โดยตั้งเวลาไว้ หนึ่ง ชั่วโมง สิบห้า วินาที อีก สิบห้า วินาที เผื่อการสลับไปที่แอปเพื่อเปิดคลิปวิดีโอนั่นเองครับ โดยตลอดการทดสอบนี้จะตั้งค่าให้เปิดหน้าจอเอาไว้ตลอดเวลานะครับ สว่างตลอดไม่ปิดเลย ดังนั้นเครื่องจะใช้พลังงานมากกว่าปกติ ต่างจากเวลาที่เราใช้งานกันจริงๆ ที่มีการเปิดหรือปิดจอเป็นระยะไม่ได้เปิดเอาไว้ตลอดเวลา ในการใช้งานจริง เปอร์เซ็นต์ของแบตเตอรี่จะลดลงน้อยกว่านี้นะครับ หลังผ่านไป หนึ่ง ชั่วโมง ผลการทดสอบ สาม ครั้งบน iPhone เท็น ปรากฏว่า iOS สิบหกจุดสี่ RC Apple ทำอะไรกับเวอร์ชันนี้ มันเกิดอะไรขึ้น เพราะแบตเตอรี่ไม่ลดเลยครับ เต็ม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือนเดิม นี่มันสุดยอดมากครับ ขอเป็นตัวเต็มไปเลยได้ไหม โดยใน Beta สี่ แบตเตอรี่กลับมาดีขึ้นที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ เหลือ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ พอเป็น RC เต็ม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เฉยเลย ไม่ต้องอัปเดตต่อแล้วดีกว่าไหมเนี่ย การอัปเดตเป็น iOS สิบหกจุดสี่ RC บน iPhone เท็น ความเร็วยังไม่นิ่ง แต่ที่ดีสุดว้าวมากๆ คือแบตเตอรี่ไม่ลดเลยครับ ไม่รู้ว่า Apple ปรับแต่งอะไรเข้าไป แต่ช่วยทำแบบนี้กับเครื่องในรุ่นอื่นๆด้วย จะขอบคุณมากเลยครับ เพื่อนๆที่ใช้เครื่องในรุ่นนี้ อัปเดตกันต่อได้เลยครับ ถ้าตัวเต็มมาแล้วไม่ดีแบบนี้ ไม่ต้องอัพดีกว่า มาเมื่อไหร่ผมจะรีบมาทดสอบให้ทราบเลยครับ เพื่อนๆติดตามผลการทดสอบได้ที่ช่องสอนใช้ง่ายนิดเดียวนี้ครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชม แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ